สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิแกงปลาพี่น้องเอ้ยแกงปลานี่ ปลาหยังวะปลาพอเนาะ
ปลาพอ
บ่แม่นปลาสวายเด้อพี่น้องปลาปลาน้ำคลองเนาะมันสิมาแกงใส่นะ แกงใส่มดแดงกับผักขา ก็แกงสู่ทีมงานเผิ้งอากอยกินเนาะเพราะว่าเพิ่นมาเล่นนำมาเล่นนำเลยว่านี่เพิ่นนอนพี่เนาะก็เลยสิแกงตอนเช้าสู่เพิ่นกินสู่พวกเพิ่นกินเนาะทีมงานพวกเพิ่นเดี๋ยวมาดอนคั่วกันเนาะพี่น้องนี่กำลังข้างหม้อไว้จะได้ใส่อีหยังนะ
ยังบ่ทันกดซ้ำใส่แต่สิงไข่ค่ะเนาะ
ใส่แต่เคียงอยู่ครับเดี๋ยวคั่วกันเถอะ
สบายดีป่ะลูก
เออ
โอ้ยฮัลโหลอะ
นั่นน่ะ
อิหยังก่อนลูกเว้าใหม่เบิ่งอ่ะสบายดีงามๆ
ว่าไม่ว่าไม่ดีๆมาก
สบายดีเด้เด้
อ่ะเว้าใหม่ติแม่บ่เห็นกล้องบางอย่างนี่อ่ะสบายดีไหมสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงเด้อว่าแม่ล่ะ
อ้าวสบายดีไหม
สบายดีป่ะลูกเด้เด้
<laughs> มื้อนี้เจ้าสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่
มันมาเห็ดตับต้น
เอ้า <laughs> ขี้ดื้อเด้ออาบน้ำแล้วแต่เช้าน้องน้ำขิง
ตอนนี้ก็คั่วเรียบร้อยเนาะพี่น้องหม้อหม้อก็เดือดแล้วล่ะเครื่องปรุงเราก็ใส่อันนะใส่ปลาแดกพริกเนาะก็หัวฉิงไคร้ยังแต่อันนะพี่น้องยังแต่มดแดงเดี๋ยวจักหน่อยสิไปเอาใส่ปลาได้ละมันเดือดแล้วเนาะไว้ละ อื้อ <laughs> เกือบเต็มหม้อโอเคไปเอามดแดงน้ำดังเนาะเพราะว่ามันเอายากแน่เดี๋ยวไปเอามดแดงก่อนตอนนี้เรามาหาห้างหมดเนาะพี่น้องมาหาห้างมดแดงก็บ่อยู่ไกลเนาะในเรือนเราเองนี่ต้นมะม่วงเราเองเนาะนี่ห้างบักใหญ่พี่น้องเอ้ยไข่เต็มแล้วนี่เห็นบ่เอาเฮ้ยมาพี่ถามมาพี่โอ้ยห้างบักใหญ่พี่น้องโอ้คือสิเอาเอาจั่งใดเนาะบ่มีแนวแหย่เว้ยเอาเด้อพี่
กองเชียร์
ออกเลย
ไหลอยู่บ่เฮ้ยครูเสร็จจะเต็มบ่จ้ะเจ้าสิถือน้ำบ่ไหลเจ้าน้ำเจ้าก็ใส่ได้โพดโพเออเต็มเบิดหัวบาดป้าไข่มันพอพอพอไข่มันบักหลายๆหนึงวาดไข่อยู่เทิงพู้อะไรจะฟ้าเอาเอาลงมาไว้ว่าว่า
ทำไม
วาดไข่หะนะพวกนี้เฮ้ยเอาอันนั้นไข่มันก่อนที่ว่าหันวัดหนึงเอาไปขึ้นวัดหนึงเอาพู้นเห็นว่าเกาะก็จนบ่เห็น
ไหน ปั๊บ
ปาดพี่น้องตัวนี้ปาดไข่มันอันนั้นบักใหญ่ๆใหญ่ๆหนึงไปไปไปเอาไหมหนึ่งสองสามบาทเดียวจะมาปัด
เห็น อยู่ใส่
อันนี้คูเออคูคูเคาะเคาะอีกบาทหนึ่งค่ะ
จับคูใส่ตัวเองเลยออกได้ออกออกออก
มาพี่ดู
อีกวันหนึ่ง
ไปขึ้นปอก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 เอ้ยไข่ยังอยู่เห็นบ่เด้อเอ้ยบางเนี่ยพี่น้องคูโขบโขบลงเลย
พอเลยปิดก่อน
พี่น้อง
มันมีหลายห้างมันนั้นเธอแย่แย่มาเกาะกินได้เลย
แม่นมันหาบ่มีกระตามีหลายหั้งเติบ
มันมีหลายห้างนะ นี่มีหลายห้างอันนี้นี่เลยบอก
ไข่มันก็เริ่มตึงน้ำนี่แล้วเนาะ
ไปโอเคพ่อพอดีช่ำนี่พอดีสมได้ทั้งไข่ทั้งยางมัน
ไปใส่หม้อด้วยบ่
อืมเดี๋ยวจะ
นี่ตอนนี้หม้อเฮาก็พดนะเอาเสียหมูแดงใส่เลยเอาเฮ้ย
ทุกคน อืม อืม
น้ำมันสิเพิ่มน้ำได้กว่าเก่าบ่จ๊ะตองเอาอันนั้นมันนะเฮ้ย
อืม อืม ต้องเอานี่
ตองเอาไข่มันเด้อบัดนั้นเด้อ
อืม
ใส่ให้มันเบิดนี่เทิงแม่เทิงไข่เฮาใส่เอาแล้วพี่น้องเนาะแต่สิสมปะโถบาดนี้
ให้มันเป็นสมเลยเด้อ สมสม
อืม
พอเลยเนาะ
อืมสมได้เด้อจะสิว่าบ่สมเอาแม่มันหันยุบออกแน่ก็ต้องเอาไข่มันบัดนี้
นี่ได้สิต้องเอาไข่เนาะต้องจะได้กับไข่มัน
นี่เอาใส่กระสอนเดี๋ยวปิดฝาไว้อีกจักหน่อยเนาะ
อืมตอนนี้เรียบร้อยพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วตกท้ายด้วยผักคาเนาะนี่นี่บ่ให้เบาเนาะพี่น้องเรื่องสมเสียบางอย่างน้ำบูแดงเป็นหักเลยใส่อิหยังกระเดียกกระเลาะเห็นว่าไข่มันโอเคเดี๋ยวอีกสักพักหอมละเรียบร้อยอืมหอมผักคาไว้คักเลย ไปนั่งนั่งนั่งข้าวกินตอนนี้เพิ่นก็มาไอ้เนาะ
เซ่ถ่าย
อ้าวถ่ายแล้วบ่นี่
กินข้าวเช้าแม่นแหละ
โอ้สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
แล้วมาใช้นี่ฮัน
มาไอ้ไสอะดิมามาจังได
เละ
มาแต่
หน้าไหน
เออบ้านนาในคอยมาแต่บ้านน้องนู่เด้อพี่น้องสบายดี
เอาบ่พอกันตอนเช้าเนอะ
ป้ามานี่
แกงปลา
จะมาอยู่จะมาอยู่
มาอีกแล้วนะพี่น้องเอ้ยไปเมื่อพอท่านห้าหกมื้อนี่นะกลับมาอีกแล้วนะ
กลับมาอีกแล้ว
จะมาอีหยังนี่จะมาจะ
กินข้าวอีกแหละ
กลับมากินข้าวอีกเลยเนาะ
มาอีหยังนี่
คอยมากินแกงป้าเล่านี่แหละเบิ้งคอยซีมันก็เด้อเบิ้งก่อนเบิ้งก่อนป้า
แกงปลาหรือแกงหยัง
แกงป้าหรือแกงหมดสม
หมูแดงเป็นห้างเอ้ยซีเมืองคำแสงจ้ะ
บ่เชื่อซิมึงแม่ ป้ายังนี่ฮะ
ปลาเอียงปลาน้ำ
ปะโล
ฮะ
บ่แมนบ่แมนติดตลกแล้วป้ายังนี่ฮะคอยถามเจ้า
เอ่อ
ปลาเสื่อมกับบ่แมน
โอ้เรือมีเลยเนาะ
ป้ายังก็ป้าน้ำคลอง
ปลาเอียงวะ
ป้ายัง
ปันปันปันนางป้ายังหวานโด
ปลาเพาะเหรอ
ป้าพอ
เออเหมือนปลาสวาย
ป้า
โอ้เรือมเลยเนาะทรงผมเรือมเลยเนาะเรือมได้แล้ว
สวัสดีพี่น้อง
โอ้หน้าซ้อหน้าใสเหรอ
ตื่นมากก็รอเลยได้นี่
เออตื่นมากก็รอเลยเนาะ
เอาเลยได้นี่ฮะ
เอาเลยแหละเออ
เออเอาก็ได้
มาเด้อกินข้าวนำกัน
มาเอง
มามา
มามามาพี่น้องมา
ว่า งามเลยของนี่เนาะ
ข้าว
เอา
สองสามมือกลับมาคือเก่า
เออ
ของงามเลยพี่น้องเลย
ข้าว
อย่ามาเพิ่งอย่ามา
แกงป้าสิพักคา
ใช่เหรอ
เออไว้
พักคณะใส่เมียเดี๋ยวโว้ย
มาเด้กินข้าวกินข้าว
บ่มีเมียนะโสดช่วงนี้
กินน้ำเค็ง
เอาซีมเบิ่งซีมเดี๋ยวกับพิจารณาเด้อ
อืมได้เป็นเซฟอ่ะนะป้า
ไอ้ดอนเฮ็ดถึงแล้วเฮ็ดสำหรับพวกที่ว่าแบบยังบ่บ่ยังบ่ช่วงหั้นนะ
เออ
นี่ทุกคน
เออ
อันนี้เขาเรียกว่า
สะอม
ผักคะน้า
อื
เออผักชะอมเนาะชะอมเนาะ
ม ขา
เออผักคา
มะขานะ
โอแมน
ช่วงนี้ไร
จะลงไปงุ่มอยู่คลองบ่ป่าเนี่ย
ช่วงเนอะ
งบอยู่ตลาด
งุ่มอยู่ตลาด
จัด
ซ้ำซ้ำกับสมพัก
เออมารถจัด
จัด
นั่งเฮ้ยนั่งไปสิ
บ่ได้เอาบักพริกใส่บ่
เบิ่งก็ บ่บักพริกดิบบ่ได้เอามาซัก
อยากให้เด้
เป็นยัง
เป็นหยัง
ชม
ดีแล้วสิ รถได้
เห็ดใจแบบว่า
รถได้ตาดีหรอกนะชัวร์
เออ
โอเค
จากตาฮิปนี่เป็นตาสว่างเลยนะ
ตัวเห็นหมดลมได้เลยก็จะได้มาจากตึกนะ
แม่นนั่นแหละครูลงหลายก็ใช้หลาย
ว่า เอาเนี่ย บ่ให้กิน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้า
กินไงป้า
จดหลายๆสิ
สดได้หลาย
เออ เป็นบ้าบ่มันกินแต่ตอนเนาะ
โดยโดย
แล้วก็ที่
เฮ็ดจะได้ซะมันได้ครูลงเนี่ยออกเกินมันก็ออกมาได้
เนาะ
ออกบ่ได้
น้ำส้มมันเออ
เพื่อจะได้เอ้า
สดสด
มันก็ว่าบ่ถอยให้เด้อ
สบายดี เอฟ ซี ไอดอนเด้อโอ้เสียง
เออ
คอยบ่ร้อยให้เด้อสิหมดกัน เจ้ามากจังไรจังไรมาก นั่นมันบอก
มาวัดมานี่แหละลินน้ำนี่
ลง
มามาพอ
มาพ่อซ้ำบ่
ลง
แล้วมาพอครับ
ลงมาพี่น้องเอ้ย มากับพอดีนะ ปาร์ตี้กันเล็กน้อยว่าไงซะเนาะ
ปฏิ มั่วซุมมาแหละ
จอดับเมื่อคืน
จอโทรศัพท์หรือจอหยัง
จอข่อยเองเนี่ย เดี๋ยวนี้ประเด็นสู้อีกได้บัดบ่บัดบ่โย เบิดน้ำเพิ่นนี่
จะเห็นกับเราอะไร
หลักถ่ายซื้อ
บวย
กับลาวนั่งไปนั่งมานี่
ไป
เขาไปเลยไปทางเขาไปเลย
ไอ้ดอนวะ
นี่ เบิ่ง
กูยังผูกว่ากูกูกดกดเกิบแนวใดหัน
กูได้กูไปตอนไหน ชื่ออยู่
มึงก่อนหมู่
บ่ไปบ่ไปนำเอาไปนี่ก่อนหมู่
ต้องเรือ
มึงบายบายก่อนหมู่แล้ว
โอ้ยังบ่ตลอดเนาะไอ้ดอนเนาะ แม่ก็จวดจวดด้วย
ปกติคอย ที่เคยกินกันมาเนาะคำซีบ่เคยเป็นนั่นนี่ อันนี้
มันก็อ่อนไปนี่แหละ ตอนตะบิดมันหาวอยู่ แรกๆคือคนหักอะไร แรกๆกันจ้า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 
อกหักแน่นะคืนนี้
อกหักหย่อนยัง
ฮะ
หย่อนยังอกหัก
มันลายคนโหดจังซี่
เรื่องไปถือ
โอ้หักบ่เป็นมันลายคน
มันมันพ่อกระเทินอกหัก
ไปอารมณ์สตอรี่ตลอดวะ วันที่เขาดิ
ก็
เขาลงแค่เดียวกันน้อยเดียวหนึ่งนะเขาเป็นกล่องมาใส่แว่น
กินไม่กิน
สดน้ำตี
สดจะดี
เออ
เราบ่มักสดน้ำในทุ่มห้ามสด
โอ้ตู่
ไอ้ดอนเพิ่งจ่ายค่าไฟเอาจากไปมา
รู้ป่ะ
ได้รับ
มันนอกแนวนี้แหละ
มาอยู่หน้าในมันนี่พี่น้องเอ้ย
มากินต้มปลาเนาะ
ต้มปลาสมผัก ยอด
กินต้มไก่
เออ
ต้มเป็ดก็กิน
กินได้กินบ่จะเป็นไก่
กินอยู่
กินอยู่
กูจะกินสองตอน
จักบ่จัก
กินบ่หลาย
มาบ่จื้อนะได้กินบ่ได้
เนาะ
สดหนักมาแล้วคักมารีมาเด็ดเนาะ
กิน
ใส่ไข่น้ำเนาะ
อืม
ประสาทออกได้ เว้าตกเลยดิที่เขาเขาบ่อยเว้ากันได้คลำ
<laughs>
จะปูเสียมัน
โอเค
ลัง
บอก
ก่อนบางไง
แม่เรากินน้ำเด่น
มันน่ะ
เขาใส่ไข่น้ำเมื่อคืน
เออใช่เนาะ
เออ
กินน้ำเด่นนะ
เขาซื้อไข่มาเนาะ
กินน้ำ
กินน้ำ
เอาแหละไปเก็บเอาคืนได้กินคืนได้ดิ จริง ปะคะคือแก่แท้
กินเลย
แต่แต่ก็ว่ามีหมูกินเนาะมันได้แก้ได้คือเอา
อืม
สมหมดเลย
ผมสม
แกงส้มแกงส้ม
อันนี้เขาเบิ่นต้มส้มเลย
เขาเอิ้นหยัง
ต้มส้ม
ผักแล้วนะ
เอาแล้วเรื่อง ผักต้มๆเนี่ย
คือบ่โซด คือบ่โซด
ผักนะไข่หน้าผมสด
พอดีเป็นคนบ่บ่มักสนามปานใด หมดกูพ่อหมดเอ้า
กินข้าวเช้ากันเลยเนาะ
กูกินกับพวกเอาอย่างนี้จัน
จาก เก้าโมงกินเก้าเก้าโมงนี่คือว่าแต่เช้าแม่นอยู่เราเช้ามึง
เข้าเนาะ
มาเพื่อนเพิ่นแล้วจวดจ้าดได้แล้วนะ
เรากินปลาอีก
บ่นะบ่ให้กินนะ
ทำไมเรื่องมากจังลูก
อิ่มละ
ปลาอีกอะ
ตอนนี้ก็อิ่มไปเนาะพี่น้อง เกือบเบิด
เกือบ เกือบเนาะ
<laughs> เกือบ
ใส่เขาบอกเกือบ
<laughs> มันสมหลาย
โอ้จะกินแต่ไข่มดแดงตี
เอาเอาเอา
สดน้ำตีเออ
ถึกใจหมู่คู่เอา
เออ
นี่เอามา
มึง ไข่มดแดงคักได้นี่มันอะไรปลาเนาะ
เอาเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ ไอ้น้องเพิ่นมาได้นำมื้อนี้มายาม
มาแต่ว่านนี่พูนาบ่ได้กลับ
ยามเมื่อคืน ตามมาแต่เมื่อวานนี้เนาะ ก็ได้
มาแล้วอยู่เลยแบบนี้แหละ
ไปทางใด
ก็ได้ต้มมดแดงนี่แหละให้เพิ่นกิน <laughs> แกงมดแดงให้เพิ่นกิน
กลัวสมพัก
<laughs> พอกัน อี พี หน้าพุ่นเด้อเนาะโอเคแต่ยูทูบเบอร์
ยังบ่หยุดดอกเขายังสิมาอีก
แต่ยูทูบเบอร์ภาคใต้เนาะ เดียว
มีแต่ยูทูบเบอร์ภาคใต้มีแต่พวกเฮาเรียกสายบันเทิง
<laughs>